ดีชาวราศีกันย์ทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกันย์ตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 ธันวาคมนะครับว่าจะเป็นเช่นไรและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็เริ่มดูดวงความรักของชาวราศีกันย์ในเดือนธันวาคมดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า7ถ้วยนะครับหรือว่า Seven of Cups หมายความว่าถ้วย7ใบเนี่ยมันอยู่เบื้องหน้าคุณแล้วหมายความว่าโอกาสจะกลับมาคืนดีกันหรือความรักโอกาสของคุณที่คุณทำลงไปทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันยังคงมีความหวังยังมีโอกาสอยู่นะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้จะเห็นภาพของงูเห็นไหมครับปีศาจมังกรภูตผีปีศาจหรือสิ่งที่ไม่ดีตั้งมากมายอ่ะแต่เหมือนกับมันก็มีสิ่งดีๆที่สวยงามเนี่ยอยู่ด้วยเช่นปราสาทเช่นตัวคุณนะครับเช่นเครื่องประดับที่สวยงามแล้วก็ธรรมชาติที่ร่มเย็นน่ะ หมายถึงดวงชะตาของชาวราศีกันย์หลายท่านเนี่ยในเดือนธันวาคมเนี่ยคุณอาจจะมองว่ามันแย่มากมันแย่มากมันเหมือนกับมีความทุกข์ใจอาจจะหมดหวังหมดโอกาสแล้ว แต่หมายความว่าสิ่งที่ไม่ดีในตอนนี้ความสัมพันธ์ที่แย่ๆในตอนนี้ความไม่เข้าใจในตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าเหมือนกับหมดหวังเสียใจผิดหวังอะแต่เหมือนกับสิ่งดีๆมากมายเนี่ยคุณก็ให้ไปเช่นกันเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกชาวราศีกันย์ครับว่าคุณอย่าเพิ่งหมดหวังนะอย่าเพิ่งยอมแพ้กับสิ่งดีๆที่คุณเคยทำให้ใครสักคนหนึ่งไปนะหรือทำดีๆไปเพื่อความรักนะเพราะโอกาสหมายความว่าดวงชะตาของชาวราศีกันย์ในเดือนธันวาคมเนี่ยคือเริ่มมี โอกาสเริ่มมีความหวังใหม่ๆนะครับในเรื่องของความรักเข้ามาแล้วอาจจะมีตัวเลือกเข้ามามากมายอาจจะมีทางเลือกมากมายในการที่เข้าไปติดต่อเข้าไปพูดคุยหรืออาจจะเริ่มมองเห็นโอกาสแล้วว่าเอ้ยสิ่งดีๆรอคอยเราอยู่นะเรื่องของความรักคนรักที่มีปัญหาเลิกลากันไปเนี่ยเขาอาจจะเหมือนกับมองคุณในแง่ร้ายหรือคุณอาจจะคิดว่าเขาคงไม่กลับมาให้โอกาสเราแล้วเราคงไม่มีวันที่กลับมารักกันแล้ว แต่เห็นไหมผมว่าโอกาสตอนนี้มันเริ่มเปิดหมายความว่าดวงของชาวราศีกันย์หลายท่านเนี่ยมันเพราะว่าสิ่งดีที่คุณทำเอาไว้นั่นแหละสิ่งดีที่คุณทำเอาไว้เห็นไหมครับบ้านที่คุณเป็นการกลับมาเป็นตัวคุณเอง มันก็ยังเป็นตัวคุณอยู่เพราะฉะนั้นผมขอตอบแบบนี้ว่าคุณอาจจะให้ใครหลายๆคนไปแล้วทั้งหมดทั้งมวล อาจจะให้หัวใจอยากจะให้เขาได้ยินเสียงหัวใจอยากให้เขาเข้าใจกันว่าสิ่งที่ไม่ดีไปเนี่ย อาจจะมีความไม่เข้าใจมีปัญหาสิ่งไม่ดีกันตั้งมากมายอ่ะแต่อย่าลืม สิ่งดีๆที่มีให้แก่กันน่ะมันมากกว่านั่นเองเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ปัญหาคนรักเนี่ยคุณคงอยากจะให้เขาได้ยินเสียงหัวใจหรืออยากให้เขาเข้าใจคุณนะครับว่าเราอาจจะมีปัญหากันเราอาจจะเลิกลากันไปด้วยเหตุผลอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นการที่ไม่เข้าใจกันหรืออาจจะมีคนอื่นเข้ามาแทรกกลาง แต่เห็นไหมผมว่ามันมีสิ่งดีมากๆที่เราทำมาด้วยกันเนี่ยเราจะเลิกกันเพราะแบบนี้จริงๆหรอเราจะเลิกกันเพราะสิ่งไม่ดีจริงๆหรอเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมานะครับขึ้นมาว่า The High Priestess ชาวราศีกันย์หลายท่านคงเหมือนกับผู้หญิงคนนี้ที่ยังเฝ้ารอหนังสือเล่มนึงอยู่ว่าตอนนี้เหมือนกับหนังสือมันว่างเปล่าอะแต่ว่าเราก็เชื่อนะว่าสักวันหนึ่งอะความเจ็บปวดความเสียใจความรู้สึกที่เรามีเนี่ยมันจะกลับมา เพราะฉะนั้น The High Priestess ใบนี้ขอทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันย์หลายท่านเลยว่าตอนนี้เหมือนกับคุณเนี่ยรู้สึกเสียใจรู้สึกผิดหวังที่เหมือนกับเราผ่านเรื่องราวกันมาตั้งมากมายเราเป็นเหมือนกับหนังสือเล่มเดียวกันเนี่ยแต่วันนี้เหมือนกับเราเสียใจนะที่เหมือนกับต่อจากนี้ไปเนี่ย มันเหมือนกับไม่มีเขาอีกอะ แต่ไพ่ The High Priestess หมายความว่าเราก็ยังเชื่อใจอะว่าหัวใจดวงนี้หัวใจของกันและกันเนี่ยมันยังจะกลับมาเหมือนเดิม มันจะกลับมาเหมือนกับที่เราเชื่อเพราะฉะนั้นคุณคิดว่าสิ่งที่คุณเจ็บสิ่งที่คุณเสียใจสิ่งที่คุณร้องไห้เนี่ยคุณหวังว่าคนรักของคุณเนี่ยจะเป็นเหมือนกับไพ่เจ็ดถ้วยแล้วก็ The High Priestess อะ สงสารกันหน่อยได้หรือเปล่าเข้าใจกันบ้างหรือเปล่าได้ยินไหมเสียงหัวใจของเราเนี่ยเพราะเราเนี่ยชาวราศีกันย์หลายท่านเนี่ยคุณเชื่อมาตลอดเชื่อว่าสักวันหนึ่งเขาจะกลับมาสร้างเรื่องราวเชื่อว่าเขาจะเข้าใจเรื่องราวที่ผ่านมาเชื่อว่าเขาจะเห็นว่าสิ่งที่คุณเจ็บสิ่งที่คุณร้องไห้เนี่ย เขาจะสงสารคุณบ้างเขาจะกลับมาเชื่อใจเขาจะกลับมาเห็นคุณค่าคุณบ้าง เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ว่าคุณอาจจะมีคำสัญญา นะครับ ที่เคยมีให้แก่กันคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับเราเจ็บเราเสียใจเพราะว่าเขาอาจจะเคยบอกว่าเขารักคุณเขาเคยอาจจะบอกว่าเขามีคำสัญญาระหว่างคุณสองคน หรืออาจจะเหมือนกับเขาอาจจะเคยบอกว่า เราจะไม่หลอกกันนะเราจะไม่ทิ้งกันไปอ่ะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกชาวราศีกันย์หลายท่านว่าคุณคงอยากจะบอกเขาว่าเราก็ยังเชื่อแบบนั้นนะเชื่อในสิ่งที่เป็นศาสนาเห็นไหมครับใครหลายคนอาจจะแต่งงานกับเขาสร้างครอบครัวกับเขาด้วยซ้ำ หรืออาจจะเหมือนกับเคยพูดว่ารักกันเคยให้คำมั่นสัญญากันว่าจะไม่ทิ้งกันจะไม่หลอกกันจะอยู่ทำหลายๆสิ่งหลายอย่างด้วยกันแม้ว่าจะมีสิ่งไม่ดีเข้ามาแม้ว่าจะเหมือนกับมีปัญหาเข้ามาแต่เราก็จะผ่านไปด้วยกันนะ เพราะฉะนั้นไพ่เจ็ดถ้วยกับ The High Priestess บอกว่าคุณยังคงเชื่อแบบนั้นอยู่นะสำหรับชาวราศีกันย์หลายๆท่านเลยคุณยังคงจะเชื่อแบบนั้นอยู่คุณคงยังจะคิดแบบนี้อยู่นะคุณยังคงคิดจะสร้างครอบครัววางแผนชีวิตยังจะรอเขาอยู่นะ แต่เขาล่ะคิดอย่างนั้นบ้างหรือเปล่าคุณแค่อยากจะถามเขาอยากจะบอกเขาว่าไหนว่าจะไม่หลอกกันไหนว่าจะไม่ทำให้เราเสียใจไหนบอกว่าสัญญาว่าจะรักกันไปตลอดแล้วก็จะกลับมาเนี่ย เราคงเชื่อแบบนั้นนะครับมันเลยเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นความเจ็บปวดความเสียใจที่คุณยังหลุดพ้นไม่ได้และคุณยังเป็นแบบนี้อยู่เนี่ยก็เพราะคุณรอว่า วันหนึ่งเขาจะกลับมาหากันกลับมาทำตามสัญญากลับมาทำสิ่งต่างๆนานากลับมาเห็นคุณค่า กับสิ่งดีๆที่เราทำกันมานั่นเองแต่ไพ่ใบนี้เห็นไหมครับ ไม่มีไพ่ขึ้นมาคือ Nine of Cups หมายความว่าสิ่งที่คุณเชื่อใจสิ่งที่คุณเสียใจสิ่งที่คุณร้องไห้เนี่ยแต่เขากลับไม่ได้สนใจสิ่งที่เราเสียใจเลยอะเพราะฉะนั้นตอนที่คุณเจ็บตอนที่คุณเสียใจตอนที่คุณร้องไห้เนี่ย นะครับหรือเหมือนกับทำสิ่งหลายอย่างเขารู้ว่าเนี่ยเรายังรักยังรอเขาอยู่หรือทำทุกอย่างเพื่อเขาเนี่ยเราหวังว่าเขาจะเข้าใจเราแต่เขากลับเป็นเหมือนกับไพ่เก้าถ้วยอะ ผมเลยขอทำนายเลยว่าคนรักของชาวราศีกันย์หลายท่านอาจจะทำเหมือนกับคนที่ไม่เคยรักกันหรือไม่แคร์กันอะกับสิ่งที่เราเจ็บกับสิ่งที่เราเสียใจกับสิ่งที่เราทำลงไปทั้งมวลเนี่ยแทนที่เขาจะเสียใจแทนที่เขาจะรู้สึกแคร์เราบ้างแต่เขากลับไปสนใจสิ่งอื่นเห็นไหมครับกลับไปสนใจถ้วยมากกว่า เพราะฉะนั้นไพ่เก้าถ้วยใบนี้ทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันย์ว่าคนรักของคุณเนี่ยเขาอาจจะไปแคร์สิ่งอื่นมากกว่าจะแคร์ตัวเองมากกว่าอาจจะใช้อารมณ์อาจจะทำเหมือนกับคนไม่เคยสงสารกันเลยอะนะครับอาจจะเหมือนกับคนที่ไปสนใจสิ่งอื่นสนใจคนอื่นหรือมีความสุขตอนที่เราร้องไห้อะ เพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลของไพ่สามใบนี้ขอทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันย์หลายท่านเลยว่าวันที่คุณเจ็บวันที่คุณเสียใจวันที่คุณร้องไห้เนี่ยเขาไปอยู่กับใครเขามีความสุขเขาอยู่ได้ตามปกติ เพราะฉะนั้นเจ็ดถ้วยหมายความว่าคุณทำลงไปหมดทุกอย่างแล้ว ต่อให้คุณจะทะเลาะกันต่อให้คุณจะมีปัญหาอะไรไปบ้าง แต่ผมเชื่อว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณผ่านกันมาเนี่ย คุณอาจจะทำสิ่งดีกันมาตั้งมากมายอ่ะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกถ้าเกิดมีปัญหากันจริงๆหรือไม่เข้าใจกันจริงไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องอารมณ์การมีคนอื่น ผมก็คิดว่าชาวราศีกันย์หลายท่านยังคงเหมือนกับ อาจจะทำผิดไปบ้าง แต่ก็คงเหมือนกับคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะยังวางแผนอนาคต ยังคิดว่าจะใช้ชีวิตร่วมกันอยู่ ยังคิดที่จะรอยังคิดที่จะรัก ยังคิดที่จะให้อภัยกันมากกว่าการเดินหนีอ่ะ เพราะฉะนั้นไพ่ทั้งหมดทั้งมวลไพ่สามใบนี้คือความรู้สึกที่ชาวราศีกันย์อยากจะบอกคนที่คุณรักว่าสงสารกันหน่อยได้ไหม นะครับยังให้โอกาสกันได้อีกครั้งหนึ่งได้หรือเปล่า กลับมาทำสิ่งดีๆร่วมกันอีกได้หรือเปล่า ให้โอกาสกันอีกครั้งได้หรือเปล่าเหมือนกับที่ไพ่การทำนายในช่วงนี้คือการที่เหมือนกับเดือนธันวาคมเนี่ยคือโอกาสเรื่องของความสัมพันธ์ที่เขาจะกลับมาเห็นโอกาสคุณแล้วโอกาสที่มันเปิดมากขึ้นแล้วกับสิ่งที่คุณเชื่อ เพราะฉะนั้นความรู้สึกคุณคุณเชื่อแบบนั้นว่าเขาจะเลือกคุณว่าเขาจะรักคุณ ว่าเขาจะกลับมา แต่เห็นไหมครับไพ่ขึ้นมา9ดาบ หลายๆคนอาจจะผิดหวังเสียใจร้องไห้นอนฝันร้ายทุกคืนเลย เพราะฉะนั้นไพ่9ดาบหมายความว่าชาวราศีกันย์หลายท่านตอนนี้คุณอาจจะใส่ชุดนอนเนี่ยตอนคุณหลับตาเนี่ยก็มีภาพเขาอยู่แล้ว เจ็บเสียใจร้องไห้ฝันร้ายฝันถึงเขาฝันว่ายังรักกันอยู่ฝันว่าถ้าเกิดหากวันนั้นเนี่ย เราไม่ทำร้ายกันหากวันนั้นเนี่ยเราไม่ทำให้เราเสียใจหากวันนั้นเราขอร้องเขาให้เขาไม่ไปเนี่ยวันนี้เราจะมีกันอยู่หรือเปล่า วันนี้ยังจะมีรักกันอยู่หรือเปล่ายังจะรักกันอยู่หรือเปล่า เพราะฉะนั้นไพ่ทั้งหมดทั้งมวลไพ่สามใบนี้ชาวราศีกันย์คงจะบอกคุณที่รักคุณรักว่าหากวันนั้นเนี่ยเราพูดว่าเราเสียใจหากวันนั้นเราพูดว่าเราไม่ให้เขาไปหากวันนั้นเราขอโทษเขาหากวันนั้นเราขอร้องให้เขาไม่ไปจากเราเนี่ย วันนี้จะเป็นไพ่เจ็ดถ้วยอ่ะวันนี้จะทำสิ่งดียังจะรักกันอยู่หรือเปล่า แต่เห็นไหมผมว่าวันนี้คุณเจ็บวันนี้คุณฝันร้ายวันนี้คุณอาจจะผิดหวังอาจจะเสียใจ นะครับผมเข้าใจว่าคุณอาจจะจิตตกอาจจะผิดหวังอาจจะคิดว่าเขาไม่กลับมาอาจจะคิดไปต่างๆนานาเลย นะครับว่าเขาอาจจะไม่แคร์เราแล้วอาจจะลืมไปแล้ว แต่เห็นไหมผมว่าเขาอาจจะมีความสุข แต่ไพ่ใบต่อมานะครับมันคือคำตอบเลยนะคือ The Justice ครับ หมายความว่า The รักแท้ความเจ็บปวดเห็นไหมครับตาชั่งความยุติธรรม เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกอยากให้ชาวราศีกันย์หลายท่านเนี่ยตั้งจิตอธิษฐานตั้งสมาธิในการดูดวงของผมในการดูคลิปนี้เลยนะว่า The Justice มันคือความถูกต้องรักแท้ความยุติธรรมอ่ะขอให้คุณเชื่อในสิ่งที่คุณเป็นดีกว่า เพราะฉะนั้น The Justice กับ The High Priestess ใบนี้คือการที่เหมือนกับเชื่อในคำมั่นสัญญาเชื่อในความดีเชื่อในรักแท้ของกันและกันไว้ เพราะ The Justice หมายความว่าหลับตา นะครับหลับตาแล้วลองอยู่กับตัวเองดูซิหลับตาแล้วลองตั้งสมาธิดูซิเอาความผิดหวังเอาความเสียใจเนี่ยเอาความกังวลใจเอาความรู้สึกที่มีเนี่ยความร้องไห้ความผิดหวังความฝันร้ายที่เรามีเนี่ยนะครับหรือเจ็บปวดของเราเนี่ย มาเป็นแรงผลักดันให้เรารู้สึกเหมือนกับนิ่งมากขึ้นลองนิ่งดูซิลองนั่งสมาธินะครับลองอยู่กับตัวเองดูซิลองหลับตาดูซิ นะครับลองเหมือนกับมองตามความเป็นจริงดูซิว่าสิ่งที่เราทำลงไปเนี่ยเราให้เขาไปเนี่ยมันคือรักแท้หรือเปล่ามันคือสิ่งดีๆหรือเปล่ามันคือความหวังดีหรือเปล่า เพราะฉันทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันย์ในเดือนธันวาคมเลยนะครับว่าไพ่ The Justice เข้ามา ขอทำนายว่ารักแท้ของคุณเนี่ยยังไงก็คือรักแท้ เขาอาจจะไม่แคร์คุณเขาจะปล่อยคุณเจ็บปล่อยคุณเสียใจปล่อยคุณร้องไห้ แต่ไพ่ใบนี้บอกว่า The Justice ครับ หมายความว่ารักแท้ของคุณหรือความถูกต้องของคุณเนี่ยจะกลับมาหาคุณในวันที่คุณอะไร ในวันที่คุณปิดตาแหละ หมายความว่าผู้หญิงคนหนึ่งกำลังร้องไห้ผู้ชายคนหนึ่งกำลังร้องไห้ แต่พอเขาปิดตาปุ๊บหมายความว่าวันที่เขาหายเจ็บวันที่เขาเสียใจ วันที่เขาหายเจ็บหายเสียใจแล้ววันที่เขาเหมือนกับ นิ่งเฉยแล้วอะการที่เขานิ่งหรือเขาใจเย็นหรือเขาอยู่ได้แล้วเนี่ยคนรักของคุณกลับมา เพราะฉะนั้น The Justice ใบนี้ขอทำนายเลยครับฝั่งหนึ่งคือเรื่องความรักอีกฝั่งหนึ่งคือเรื่องของความเจ็บปวดความว่างเปล่า เพราะฉะนั้นชาวราศีกันย์หลายท่านผมขอตอบเลยว่านี่คือการไพ่แนะนำว่าอยากให้คุณเนี่ยพยายามปล่อยวางให้ได้นะครับพยายามตั้งสมาธิพยายามนิ่งเฉยพยายามนิ่งให้ได้ นะครับพยายามอดทนให้ได้พยายามเหมือนกับอยู่ให้ได้และพอคุณอยู่ได้เมื่อไหร่พอคุณนิ่งเฉยเมื่อไหร่ นะครับพอคุณนิ่งได้มากเท่าไหร่เนี่ย นะครับความรักของคุณจะกลับคืนมาแต่อยู่ที่ว่าคุณเนี่ยเป็น The Justice อะคุณจะเลือกที่จะปล่อยวางความรักนี้ไปหรือเลือกที่จะเลือกรักแท้ของคุณเนี่ยกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นคุณต่างหากล่ะชาวราศีกันย์ต่างหากล่ะที่เป็นฝ่ายเลือกว่าจะเป็นรักแท้หรือจะกลับไปเจ็บปวดหรือจะกลับไปเสียใจอีกมันอยู่ที่คุณเลือกนะครับเพราะครั้งหนึ่งคือไพ่ขึ้นมาคือ Seven of Swords นะครับ ทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันย์ว่ามันคือไพ่7ดาบ หมายความว่าคนรักของคุณที่คุณเชื่อใจที่คุณไว้ใจที่คุณเหมือนกับมีคำมั่นสัญญากันมากมายเนี่ยเขาอาจจะเหมือนกับลืมเขาอาจจะทำร้ายคุณเขาอาจจะโกหกหรือหลอกลวงคุณหรืออาจจะทำอะไรที่มันแอบคุยกับคนอื่นแอบมีคนอื่นหรือทำร้ายจิตใจคุณนะครับหรือหลอกคุณหรือเหมือนกับทิ้งคุณไปอ่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เขากลับมาเนี่ยคุณก็ต้องดูนะว่าเขาจะทิ่มแทงเราอีกหรือเปล่าเขาจะถือดาบมาทำร้ายร่างกายเราอีกหรือเปล่าเขาจะถือดาบมาทำร้ายจิตใจเราอีกหรือเปล่า เพราะฉะนั้นไพ่เป็นที่ว่ามีปัญหากันเนี่ยคุณยังคงรอเขาคุณยังเชื่อใจคุณยังคงรู้สึกเสียใจรู้สึกผิดแต่คนรักของคุณกลับเลือกที่จะทิ้งคุณหรือเลือกที่ทำร้ายจิตใจอ่ะมากกว่าการรักษา คนนึงอยากจะรักคนนึงอยากจะรักษาแต่อีกคนนึงอยากจะทำร้ายอยากจะเดินหนีไปอ่ะประมาณนั้น เพราะฉะนั้นทำนายเลยครับในส่วนของคนที่เลิกลาคนรักเกิน7เดือนหรือ9เดือนผมแนะนำว่าไม่ต้องให้โอกาสแล้ว นะครับแนะนำว่าอาจจะไม่ต้องรอเขาแล้ว นะครับหรือคุณอาจจะหลุดพ้นแล้วให้ตัดสินใจในการที่เหมือนกับ ไปทางซ้าย คือความว่างเปล่าปล่อยวางรักนี้ไปอ่ะหมุนเวียนชาติภพใหม่อีกครั้งหนึ่งถ้ามันคือรักแท้ แต่ถ้าเกิดไม่ใช่เนี่ยไพ่ขึ้นมาหมายความว่าถ้าเกิดเขาเลิกกับคุณไปไม่เกิน 7-9 เดือน ผมขอตอบว่าเราควรจะกลับไปรักเขาเราควรจะกลับไปขอโอกาสเราควรจะกลับไปรักกันอีกครั้งหนึ่งหรือส่งคลิปนี้ไปให้เขาก็ได้ถ้าเลิกลากันไปไม่เกิน 7-9 เดือนนะ แต่เกิดเลิกลากันไปเกิน 7-9 เดือนผมขอทำนายเลยว่าไพ่7ถ้วย9ถ้วยหมายความว่าโอกาสในเรื่องของความรักของคุณเนี่ยมันยังมีคนรักคุณมากมายยังมีคนที่เขาต้องการคุณน่ะ มากกว่าคนที่คุณเสียใจและเขาไม่แคร์คุณ มีคนเข้ามาให้เลือกนะครับมากมายเลยแต่อยู่ที่ว่าคุณเนี่ยแหละจะเปิดใจนะครับจะกลัวความรักจะกลัวความผิดหวังความเสียใจอีกหรือเปล่า เพราะฉะนั้นชาวราศีกันย์ผมขอให้คุณตอบเลยนะกันว่าให้คุณเชื่อในสิ่งดีๆให้คุณเชื่อในการทำดีให้คุณเชื่อในความรู้สึกดีๆเชื่อในคุณเองตัวคุณเองว่าคุณเนี่ยมีค่ามากกว่ากันที่ต้องเป็นคนโง่หรือคนที่ไม่ดีหรือคนที่เป็นของตายหรือเป็นคนที่ต้องมานั่งเจ็บเสียใจยอมแพ้ คุณมีค่ามากกว่านั้นผมอยากจะบอกคุณแค่นั้นเอง ไม่ใช่วัดกันที่ร่างกายไม่ใช่วัดกันที่ เงินตาหรือมันแต่มันวัดกันที่ศีลสมาธิจิตใจความดีความถูกต้องความจริงใจ นั่นเอง เพราะฉะนั้นหมดทั้งหมดของไพ่ชุดนี้ขอทำนายดวงชะตาของชาวราศีกันย์ว่าคุณเป็นคนดีคุณเป็นคนรักที่ดีนะครับคุณเป็นคนรักที่จริงใจเชื่อใจมั่นใจแต่คุณอาจจะถูกใครทิ้งคนนึงทิ้งไปหรือทำร้ายจิตใจไปแต่คุณก็เริ่มต้นใหม่ได้นะมีสิ่งดีๆมากมายรอคอยคุณอยู่ นะครับมีความรักการปล่อยวางความสุข รอคอยคุณอยู่ แต่ถ้าเกิดคนรักที่เลิกรากันไปไม่เกิน7เดือนถึง9เดือนขอทำนายเลยว่าเขาจะกลับมา ในวันที่คุณหายเจ็บในวันที่คุณหายเสียใจเขาจะกลับมาเหมือนกับคนที่แคร์คุณทีหลังกลับมาคุยกับคุณกลับมาติดต่อคุณทีหลังแต่ต้องดูว่าเขาจะทำร้ายคุณอีกหรือเปล่าด้วยนั่นเองแต่คนที่เลิกรากันไม่เกิน 7-9 เดือน นะครับมาดูไพ่ของชาวราศีกันย์ในเดือนธันวาคมดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับในส่วนของคนรักของคุณที่เขากลับมาเนี่ยถ้าเลิกรากันไปไม่เกิน 7-9 เดือนขอตอบด้วยไพ่ขึ้นมา The Magician ครับเขาจะกลับมาเพราะสิ่งที่เหมือนกับเป็นการรักษาเป็นไม้เท้าเป็นเหรียญเป็นถ้วยเป็นดาบเห็นไหมครับหมายความว่าชาวราศีกันย์หลายท่านคุณอาจจะทำให้เขาทุกอย่างอะแม้กระทั่งเหมือนกับยอมเจ็บยอมเสียใจ นะครับเขาอาจจะเคยสัญญาเคยพูดกับคุณเคยหลอกคุณตั้งกี่ครั้งอะแต่คุณก็เชื่อใจเขามาตลอด เพราะฉะนั้น The Magician กับ The High Priestess ใบนี้บอกเลยครับว่าคนรักของชาวราศีกันย์ที่เขากลับมาถ้าเกิดเลิกรากันไม่เกิน6นะครับถึง9เดือนเนี่ย7ถึง9เดือนเนี่ย ผมขอตอบว่าเขาจะกลับมารักษาเขาจะกลับมาเห็นคุณค่าเขาจะกลับมาแก้ไขเขาจะกลับมาปรับปรุงตัว แต่เกิดเลิกราไปเกินกว่านั้นเนี่ยผมขอตอบว่าคุณอาจจะถูกเขาเนี่ยกลับมาติดต่อกลับมาพูดคุยก็จริง แต่อาจจะกลับมาหลอกเราอีกแต่อาจจะกลับมาเหมือนกับพูดสัญญากับเราอีกกี่ครั้งแล้วที่เขาสัญญากี่ครั้งแล้วที่เขาบอกว่ารักเราแต่พอเขาได้รักความรักได้หัวใจคุณไปเนี่ย เขาก็เหมือนกับหักหลังอาจจะเหมือนกับหลอกให้เรารักอ่ะหรือเหมือนกับพูดให้เรารัก นะครับพอได้ความรักได้หัวใจได้ทุกอย่างที่เราต้องการเนี่ยเขาก็ทำร้ายเราอีก พอเขาอยู่ได้เขาก็ไปอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณถูกเขาทำร้ายซ้ำๆแบบนี้ผมแนะนำว่าไม่ควรจะกลับไปเจ็บปวดหรือยอมเป็นให้เขาทำร้ายแบบนี้นะเพราะคุณมีค่ามากกว่านั้น สำหรับคนโสดไพ่ขึ้นมา Magician นะครับหรือคนที่หลุดพ้นกับความรักเนี่ยไพ่ขึ้นมา The Magician อยากจะตอบเลยว่าคุณอาจจะพบเจอคนที่เหมือนกับมีความรู้มีคนที่ชอบอะไรเหมือนกันเข้าใจคุณ นะครับเป็นการช่วงการศึกษาดูใจขอตอบแบบนี้ว่า มันเป็นการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการที่ตั้งแต่เดือนธันวาคมปีนี้ชาวราศีกันย์จะเริ่มกลับมาปรึกษาดูใจเริ่มเหมือนกับมีคนเข้ามาปรึกษาเริ่มเจอคนเข้าใจเราเริ่มเจอคนที่ชอบอะไรเหมือนกับเรานะครับเป็นการเริ่มเปิดความสัมพันธ์ใหม่ๆเป็นการเริ่มหลุดพ้นจากความเจ็บปวดความเสียใจนั่นเอง ไพ่ใบต่อมานะครับขึ้นมาว่า2ถ้วยหรือว่า Two of Cup ทำนายความรักของชาวราศีกันย์หน่อยท่านว่าไพ่ Two of Cup หมายความว่าคนรักของคุณเนี่ยเขาจะกลับมารักคุณเหมือนแค่2คนนะใครเลิกรากันไปว่าจะเป็นเรื่องการมีคนอื่นแอบมีคนอื่นหรือการทะเลาะกันไม่เข้าใจกันเนี่ย ขอตอบด้วยเดือนธันวาคมปีนี้คุณจะได้รับความรักของคุณกลับคืนมาเป็นคู่กันอีกครั้งหนึ่ง นะครับและจะมีกันแค่คุณ2คนจะกลับมาเข้าใจกันจะกลับมารักกันเพราะความรักเพราะความดีเพราะสิ่งดีๆที่เคยมีให้แก่กันนะ เพราะฉะนั้นชาวราศีกันย์หลายท่านคุณอาจจะเคยทำทุกอย่างอย่างผมบอกไปครับ ให้เขาทุกอย่างเนี่ยคุณเลยอยากจะพูดกับเขาหรืออาจจะบอกเขาก็ได้ว่า หากวันนั้นเนี่ยเราพูดว่าเราเสียใจหากวันนั้นเนี่ยเราขอร้องให้เขาไม่อย่าเพิ่งไปเนี่ยวันนี้คุณอาจจะยังรักกันอยู่ก็ได้ แต่ไพ่2ถ้วยใบนี้ว่า ถ้าเกิดคุณเลิกลาใครไปเกิน7เดือนถึง9เดือน ขอทำนายว่าไพ่2ถ้วยหมายความว่าคุณอาจจะพบเจอความรักครั้งหนึ่งใหม่ของคุณแล้วคุณอาจจะพบเจอคนที่เขาเป็นคู่คุณแล้วคุณอาจจะพบเจอคนที่เขารู้สึกเหมือนกับมันคุณแล้ว นะครับคนที่เขาเหมือนกับเวลาเลิกกันหรือมีปัญหากันเนี่ยเขาต้องอยู่เคียงข้างเราไม่ใช่เหมือนกับเวลาเลิกกันหรือมีปัญหากันเนี่ยเขาปล่อยให้เราเจ็บปล่อยให้เราเสียใจปล่อยให้เราร้องไห้คนเดียวอะแต่พอเราหายเจ็บ เราหายร้องไห้หายเสียใจเนี่ย เขากลับมาต้องการคุณเขากลับมาคิดถึงคุณเขากลับมาเหมือนกับเป็นคนดีนาทีสุดท้ายกับคุณน่ะ นั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาตำแหน่งที่9ครับขึ้นมาว่า King of Cup หรือพระราชาถือถ้วย ขอทำนายว่าคนรักของชาวราศีกันย์หลายท่านหรือความรักของคุณเนี่ยคุณจะพบเจอผู้ชายคนหนึ่งที่เขาอาจจะเคยทำร้ายคุณไป นะครับคนรักถ้ามีปัญหากันไปคนรักความรักมีปัญหาของชาวราศีกันย์เนี่ยถ้าเขาเลิกลาคุณไปไม่ด้วยเหตุผลใดก็ตามนะ ขอทำนายเลยว่าคุณจะพบเจอความรักที่เขากลับมาเป็นคนที่ใจดีกลับมาเป็นคนเดิมคนดีคนเดิมกลับมาเป็นคนรักกันเหมือนเดิมกลับมาเป็นคนที่เป็น King of Cup อะกลับมาสำนึกผิดกลับมานึกถึงได้กลับมาห่วงใยกลับมาดูแลกลับมารักษาคุณ กลับมาดูแลกลับมารักคุณจริงๆกลับมารักคุณด้วยความจริงใจจริงๆถ้าเลิกลากันไปไม่เกิน 7-9 เดือนแต่ถ้าเกิดสำหรับคนโสดคนที่ตัดสินใจที่จะพอแล้วกับความเจ็บปวดพอแล้วกับความเสียใจเนี่ย ไพ่ใบนี้บอกว่าคุณจะพบเจอผู้ชายคนหนึ่งที่เขาเป็นผู้ใหญ่กว่าหรืออาจจะอบอุ่นหรืออาจจะพบเจอผู้ชายคนนึงที่ดูภูมิฐานเข้ามาเหมือนกับ เป็นถ้วยใบใหม่อ่ะหมายความว่าหยิบยื่นสิ่งดีๆให้เราหยิบยื่นการดูแล นะครับตอนที่คุณเจ็บตอนที่คุณร้องไห้นั่นเอง ถึงบอกว่า The High Priestess เข้ามากับ King of Cup หมายความว่าใครเจ็บปวดเสียใจกลัวความรักเนี่ยคือคนดีๆเข้ามาเจอคนเข้ามาคุยติดต่อหรือเข้ามาดูแลเราเนี่ยอยากให้คุณเปิดโอกาสในการยอมรับนะครับไพ่2ถ้วยเปิดโอกาสในยอมรับความรู้สึกของเขาคนที่เขาหวังดีกับเราแค่นั้นก็พอแล้วอะนะครับเดี๋ยวสิ่งดีๆเดี๋ยวความรักเดี๋ยวคู่รักของคุณเนี่ยก็จะเข้ามาเพราะฉะนั้นทำนายเลยครับสำหรับคนโสดหรือคนที่เสียใจอกหักคุณจะพบเจอการสละโสดคุณจะพบเจอความรักที่ดีๆอยู่แล้วขอเพียงแค่คุณหายเจ็บหายปวดหายเสียใจนะครับหายเจ็บปวดหายเสียใจเลิกทรมานตัวเองเลิกรอคอยกับสิ่งที่ไม่ดีได้แล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมาครับคือบทสรุปความรักของชาวราศีกันย์ในเดือนธันวาคมว่าเดท ขอทำนายแบบนี้เลยสั้นๆนะครับว่าทุกอย่างมันจบไปแล้ว ครึ่งชีวิตของเราความตายของเราเราตายไปแล้วเรากลับชาติมาเกิดแล้วเพราะฉะนั้นนี่คือการเกิดใหม่นี่คือการกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ ไม่ว่าจะเป็นความรักที่มีปัญหากันหรือความรักครั้งใหม่หรือความรักครั้งเก่าก็ตามหรือคนโสดอยากให้คุณเนี่ย เริ่มต้นใหม่อะไรที่มันจบไปแล้วที่มันตายไปแล้วเนี่ย ให้เหมือนกับลืมมันไปซะ นะครับอย่าไปคิดว่าเขาต้องหักหลังอย่าไปคิดว่าต้องหวาดระแวงหรือไม่เข้าใจกันอีกนะครับ มาดูไพ่ของคนรักของชาวราศีกันย์ดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง สำหรับคนที่เลิกลากันไปไม่เกิน7เดือนถึง9เดือนขอตอบนะกันว่าเป็น Wheel of the Year เข้ามาขอตอบว่าเขายังจะมาวนเวียนกับเราอยู่นะครับยังจะกลับมาอยู่นะเพราะเขาอาจจะเห็นเหมือนกับหลายๆสิ่งหลายอย่างเนี่ยเป็นเราอยู่ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ชาวราศีกันย์หลายๆท่านทำเนี่ยควรจะเหมือนกับปล่อยวางปล่อยให้เป็นเรื่องของเวลาปล่อยให้เป็นเรื่องของเวรกรรมปล่อยให้เรื่องเป็นเรื่องของโชคชะตานะกันขอตอบแบบนี้เพราะเขายังคงจะวนเวียนกับคุณเขายังคงยังเหมือนกับมองเห็นคุณอยู่นะ นะครับเขายังคงจะกลับมาอยู่นะ แต่ไพ่ขึ้นมาคือ Three of Swords หรือไพ่3ดาบ ถ้าเป็นเรื่องของการนอกใจการทำร้ายจิตใจเนี่ย และชาวราศีกันย์ถูกเขาทิ้งไปเกิน1ปีหรือว่า3 7เดือนถึง9เดือนเนี่ย ขอตอบว่า3ดาบครับ หมายความว่าคุณอาจจะหัวใจพังไปแล้ว ไม่ต้องรอแล้ว เพราะเขาอาจจะกลับมาทำร้ายจิตใจคุณอีก แค่เตือนไว้แค่นั้นแหละ เพราะฉะนั้นไพ่3ดาบหมายความว่าเขาอาจจะมีคนอื่น หรือเขาอาจจะทำร้ายจิตใจคุณนะครับ มาตั้งกี่ครั้งแล้ว นะครับ ไพ่ใบต่อมาสำหรับคนที่เป็นไพ่10ถ้วยหรือ Ten of ครับ ผมขอตอบเลยว่าคนรักของชาวราศีกันย์เขายังมองคุณว่าคุณเป็นคนที่รักเขามากอะ่ะ คุณอาจจะแต่งงานหรือมีครอบครัวหรือมีลูกกับเขาแน่ๆเลย หรืออาจจะคบเขาเหมือนกับคบเขามานานหรือรักเขามากอะ่ะ ห่วงใยดูแลเขามาตลอดหรือยอมเขามาตลอดอะ่ะ เขาเลยมองว่าไพ่10ถ้วยอะ่ะ เขาเลยมองว่าเขาคิดว่าทำอะไรกับคุณก็ได้เดี๋ยวคุณก็อยู่แบบเนี้ย เดี๋ยวคุณก็ตามหาเขา เดี๋ยวชาวราศีกันย์ก็กลับไปรักเขา เดี๋ยวก็ตามหาเขา เดี๋ยวก็ง้อเขาอะเพราะฉะนั้นผมขอตอบแล้วกันว่า บางทีเนี่ย10ถ้วยหมายความว่าคนรักของคุณเขามองคุณแบบนี้นะ เขาอาจจะคิดว่าคุณเป็นคนรักครอบครัวเขาเป็นคนที่รักเขาสุดหัวใจอะไรอย่างเงี้ยแหละนะครับ แล้วไพ่ใบสุดท้ายครับ ขึ้นมาว่า Queen of Cup หรือราชินีถือถ้วยอ่ะ เขามองว่าชาวราศีกันย์หลายท่านเนี่ยเป็นเหมือนกับผู้หญิงคนนึงที่ยังรักแล้วก็ยังรอเขาอยู่เลย เพราะฉะนั้นผมขอตอบว่าที่เขาไม่กลับมาส่วนหนึ่งเขาอาจจะมั่นใจว่าเขาจะกลับมาหาคุณเมื่อไหร่ก็ได้ คุณก็ยังอยู่ที่เดิม แต่เขาก็มองนะว่าคุณเป็นคนที่รักเขามาก ดูแลเขาได้อย่างดีเลย และเป็นคนที่มีคุณค่ากับเขาอย่างมากเลยนะกัน แต่เขาอาจจะนอกใจแต่เขาอาจจะทำร้ายคุณ เพราะคุณดีเกินไป นั่นเอง ไพ่ใบสุดท้ายนะครับ เป็นไพ่ Oracle นะผมแนะนำชาวราศีกันย์ในเดือนธันวาคมว่า forget who you are ไพ่ใบนี้บอกว่าลืมซะเถอะนะครับ อะไรที่มันเหมือนเราลืมซะเถอะนะครับโดดแม่น้ำธาราลืมอ่ะคิดซะว่าเราให้น้ำตาเนี่ยเป็นเหมือนกับธาราลืมอ่ะลืมความเจ็บปวดลืมความเสียใจในอดีตซะลืมซะว่าเราตัวเองเคยเป็นใคร ลืมซะว่าเราเคยรักกันมากแค่ไหนอ่ะเพราะฉะนั้นอดีตเนี่ยปล่อยวางรักนี้ไปซะถ้าเกิดมันใช่เนี่ยยังไงก็หมุนเวียนกลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าเกิดไม่ใช่เนี่ยก็ปล่อยวางความรักนี้ไป แล้วก็ ดื่มน้ำด้วยน้ำตาของเราเนี่ยแหละ หรือปล่อยให้ธาราลืมคือน้ำตาของเราเนี่ยละล้างความรู้สึกละล้างความเจ็บปวด ลืมทุกอย่างซะ ปล่อยความเสียใจความเจ็บปวดแล้วก็น้ำตาเนี่ยลืมลบเลือนทุกอย่างซะ นั่นเอง ก็ขอบคุณชาวราศีกันย์ทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผม และใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้เราเช่นกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ